สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเชฟกระทะดำกันอีกแล้ว วันนี้ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ แซ่บๆกรอบนอกนุ่มในไปรับชมกันเลยนะคะ ไข่เจียวทรงเครื่องกรอบนอกนุ่มในอร่อยอร่อยไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตามต่อด้วยวันนี้ไข่เจียวทรงเครื่อง ใส่แหนมค่ะ ใส่แหนมใส่พริกแดงแล้วก็หัวหอมหั่นอันดับแรกบีบมะนาวลงไปก่อนนิดหนึ่งทรงเครื่องทรงเครื่องให้รสชาติอร่อย แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะเมนูนี้ตีไข่เลย ไข่เจียวรสเด็ดปรุงเครื่องทรงเครื่องอร่อยอร่อย ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ จะได้มาปรุงรสชาติ เมนูเมนูแปลกๆน่าทาน อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รับชมกันก่อนค่ะ เมนูอร่อยอร่อยเลยวันนี้ ไข่เจียวสูตรเด็ดเดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันค่ะ ใส่ผงรสดีลงไปเลยค่ะ แล้วก็ชูรสปรุงรสชาติ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เมนูแปลกๆนะคะ รับชมไปด้วยกันเลย ทอดฝาเขียว แล้วก็ซอสหอย เมนูนี้จิ้มเจียวกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่องปรุงเครื่องแบบ มาตรฐานตามสูตรพี่น้ำค่ะ แหนมแหนมแหนม อร่อยแซ่บๆนะคะ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ ล้างกระทะมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลย เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนๆ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า เคล็ดลับแห่งความหอมความอร่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ จวดจวด เดือดพอประมาณแล้ว เริ่มหอมหอมแล้วนะคะ รับชมไปด้วยกันนะคะ เมนูรสเด็ด ตอนนี้เราก็จะทอดไปสักพอประมาณช้อนให้ข้างบนลงไปข้างล่างให้สุก หมุนหมุนหมุนก่อนนะคะ หมุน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 ให้สุกทั่วถึงกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกลับอีกด้านหนึ่งเนาะ ให้ข้างล่างเหลืองดีๆก่อนค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับด้านให้ดูแล้วนะคะ รอดูนะคะ หมุนหมุนหมุนก่อนพลึบนี่ค่ะ กลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ เหลืองๆหอมหอม เมนูนี้ สุดแซ่บสุดอร่อย หอมหอมเหลืองเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ พลึบอีกด้านหนึ่ง เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ เมนูนี้ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้แหนมสุกดีๆก่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับที่เข้ามาชมคลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆกำลังใจค่ะ แซ่บแซ่บทานข้าวด้วยกันเด้อจ้าวันนี้